เฮ้ย
เหยียบไปเลยพวงมาลัยนิ่ง
โอ้โหเห็นไหมดูเจ้าของการันตีมากเหยียบไปเลยเต็มที่เอออ้าวนี่
ฟังเสียงนะ สวัสดีครับผมเจอกับท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้เราก็ได้มารีวิวรถคันหนึ่งนะครับผมที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรเลยใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับ
อืม
นะฮะ
พิกัดก็อยู่ตรงเอ่อนี่เลยหมู่บ้าน
นะฮะศรีเจริญวินวิลล่า
ศรีเจริญวิลล่านะคะแล้วก็ อันนี้เป็นบ้านเจ้าของ
อ่า
เจ้าของรถเนาะพอดีพี่เขากำลังติดงานอยู่
อ่าเป็นบ้าน ใช่มาคุยด้วยไม่ได้ก็เลยให้มอบหมายให้ผมมารีวิวเลย
อ่า
หวานละทีนี้
<laughs> อ่า
หวานผมแล้วมาดูรถคันนี้กันบ้างครับผมเป็นมิร่ามิ้นนะครับผมซึ่งเป็นตัวสุดท้ายของมิร่านะครับผลิตมาปีสามสิบเก้าถึงสี่ สี่เอ็ด สี่สอง
อ่า
นะฮะ ก็ตัวถังน่าจะทำสีมาแล้วประมาณนึงนะครับผมสีแดง
อ่าแต่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่เขาไม่ได้ล้างไม่ได้ไม่ได้นัดกันเลยไง
อ่า อันนี้มาสดๆเนี่ยฮะพิกัดอยู่ที่ใต้ต้นคูณเลยนะครับผม
เออ
นะฮะมาดูโดยรอบตัวรถ คือมิ้นเนี่ยข้อดีของเขาคือน้ำหนัก ศูนย์ถ่วงของเขามันจะดีกว่ารถรุ่นเก่านะเพราะว่าน้ำหนักเขาจะเยอะขึ้นเพราะทุกอย่างตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลย นะฮะกระบะมิ้นเป็นเหล็กหมดเลยนะฮะ
อืม อืม
โอ้สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยที่ดูอยู่สภาพดีเลยแต่รถไม่ได้ล้างแค่นั้นเอง
อ่าถ้าล้างก็จะ
นะภายนอกยางก็พอใช้ได้นะครับผม นะขอบสิบสองยางยังอีกนาน นะฮะ อ๋อสภาพภายนอกคือพร้อมใช้นะเท่าที่ผมดูนะครับผม
อืม
นี่เลยวนทรงทรงดีรถคันนี้ไม่เห็นมีรอยชนอะไรเลยนะครับผมโอ้นะใช้ได้ใช้ได้มิ้นคันนี้ถือว่าทรงดี
ดูรอบๆก่อนเนาะอ่ะ
นะฮะ คือรุ่นมิ้นใครได้รุ่นมิ้นคือเครื่องเขาจะดีกว่านะฮะเพราะเป็นเป็นรถปีที่ใหม่กว่านะ กับรุ่นพวก
อืม
พี สาม พี สอง พี สี่ เนี่ยนะฮะเป็นรุ่นใหม่กว่า นะใครใครที่ชอบสไตล์อย่างนี้ก็ก็ได้เหมือนกันมิ้นนะครับ
เหมือนช่วงตัวไอ้ตัวรถมัน body มันจะยาวกว่าด้วยไหม
อ่า body มันจะยาวกว่าแล้วก็มันจะบรรทุกได้เยอะกว่านะข้างหลังมันจะกว้างกว่านะ
อ๋อ อ่ะ ไป
กันชนตัวนี้เป็นเหล็กครับผมเป็นเหล็กนะอ๋อสปอตไลท์ยังอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ถือืว่ามันทำออกมาดีมากนะรถสมัยเก่าเนี่ย
อ ม อ่า
นะ
นี่เลย
อ่า โอเคมาดูภายในกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องยนต์ นี่โอ้ สวยงามเบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมรถคันนี้
เจ้าของเป็นผู้หญิงอ่า
รถผู้หญิงใช้สวยงามเลยโอ้ภายในครบนะฮะภายในครบเลยแต่พี่เขาบอกว่าเครื่องเสียงไม่ติดนะ
อ่า
เครื่องเสียงไม่ติดแต่ก็ยังอยู่มีให้เห็นอยู่พวงมาลัยขอบสิบพวงมาลัยสิบสองสวยงามลายไม้ด้วยนะ
อืม
เนี่ยเธอถ่ายพวงมาลัยด้วย
เดี๋ยวสิถ่ายโซนเบาะโซน
เฮ้ยรถรถคันนี้สวยอะ
อ่าภาพสะอาดไงเพราะว่าพี่เขาดูแลดีนะ
ครับ
อ่า นี่เลยเธอพับเบาะหน่อยพับเบาะหน่อย
นะ อ่ะ เนี่ยครับผม
อ่านี่จะได้ถ่ายให้เห็นกันไปเลย
เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูด้วยแล้วกันจะได้มีแสง
นี่ โอ้ ไฟ ไฟอันนี้ยังติดอยู่เลยอ่ะ เนี่ย ไฟเขาเรียกอะไรนะ ไฟรถอ่ะ
อ่า
ไฟรถ
โอ้ ภายในสะอาดมากเลยครับผมภายในดูดีเลยนะฮะ
นี่ นี่
โอ้เนี่ยฮะรถพี่เขาใช้งานคือมารีวิวกันไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะครับผมมาดูด้านหลังได้เลย
อ่ะ
นะ นี่ครับผม
<laughs> รถก็ใช้งานอยู่
เฮ้ย มิ้นท์เนี่ยผมเคยใช้เพราะที่บ้านมีอยู่คันนึงครับผม นะมีอยู่คันนึงก็สภาพภายในไม่ได้ดีเท่านี้เลยรถผมอะ
<laughs>
เน้นแค่เครื่องอย่างเดียว
อย่าไปพูดอายเขา
นะ โอ้ถือว่าภายในเรียบร้อยมากครับผมเนี่ยฮะ
อ่า แล้วมิ้นท์มันจะพับเบาะได้ใช่ไหม
เนี่ย มันจะพับเบาะได้เลย
อ่า เห็นไหม
นะ
คือถ้าคนต้องการบรรทุกเยอะก็พับไปเลย
โอ้ได้แต่มิ้นท์น่ะมันใช้ดีครับผมผมใช้มาดีเวลาขับความเร็วสูงๆมันไม่ล่อนเพราะมันน้ำหนักมันได้
อ
นะรถืมิ้นท์เนี่ย
ม แล้วเครื่องยนต์ละใหญ่กว่าไหม
เครื่องยนต์แปดร้อยห้าสิบเท่ากันครับผม
อืม
มาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์
ป่ะ
นะครับ วันนี้เราสบายนะไม่รีบพี่เขา <laughs> ไม่ได้มาอยู่ด้วยนะพี่เขาติดงาน
เออเออ ไม่ใช่ แต่บอก เอฟ ซี หน่อยที่บอกว่าอยากเพิ่มเติมให้เอารถไปลองขับ แล้วดูว่ากินน้ำมันอะ ไม่ได้นะ เอาความเป็นจริงคือ
มัน <laughs> มันใช้เวลานานนะมันต้องเอารถเขาไปเป็นวันอะ
<laughs> เออ ไม่ได้สิ
นะ
เออ ต้องเข้าใจนะ
อ่ะ
ต้องเข้าใจนิดนึงใคร
โอ้เครื่องยนต์ คุณ
ใครเขา
คุณกุญแจอยู่ไหน
เอานี่ไง
อ่ะ
ไม่ใช่เธอไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแจอยู่ข้างหลัง
คือเราจะเอารถคนรีวิวไปขี่เป็นวันสองวันเพื่อเทสให้ไม่ได้นะ
เนี่ยฮะ โช้คทุกอย่างใช้งานได้นะไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับผม
อ่าโอ้โห ไหนนะ
เนี่ย โช้คค้ำฝาท้ายส่วนใหญ่จะเจ๊งกัน
เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้คือดีนะ นี่ อ่ะ
นะ
นี่
พื้นดีนะฮะ
นี่
สวยงามครับผมสวยงาม
โอ้โห
ราคาผมยังไม่ได้ถามเขานะ
อ่า
นะราคาผมยังไม่ได้ถามเขา
อ่า
แต่คันนี้ภายนอกภายในพร้อมใช้เลย
โอ้โห
นะครับ
อ่ะ
แต่ราคาเนี่ยหลักหมื่นแน่นอนหลักหมื่นนะไม่รู้ว่าหมื่นเท่าไหร่
นี่นี่เลยเจ้าของร้านคือเขาเปิดร้านนวดคลายเส้นจับเส้นเนาะ
อ่า
พิกัดนี้เลยนะคะ ร้านนี้เลยเนาะ
นะครับ นะโอ้กุญแจทุกอย่างดีมากเลย
มาที่หมู่บ้าน
ฝาทงฝาท้ายนะ
โอ้โห
นะฮะค้ำอยู่
โอ้โห
โอ้ ภายในต้องบอกก่อนว่าคันนี้ไม่เดิมนะ ไม่เดิมวิ่งไปแล้ว นะฮะ กี่หมื่นเนี่ย
ถ่ายสิ ถ่ายสิ
นี่ไม่เดิม วิ่งไปแล้วใช้งานเยอะพอสมควร
อุ้ยแต่พี่เขาเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยสวยอยู่นะเก๋อยู่
อ่าแต่ผมอะไรเก๋เลย
อ่า
<laughs> แต่ดัง
<laughs>
ระบบ เดี๋ยวผมดูระบบไฟให้ให้ก่อนแล้วกันค่อยค่อยดูเครื่องยนต์
อ่า วันนี้รี
ช้าๆไม่ต้องรีบนะทุกคนจะดูรถดีต้องใจเย็นๆ
อ่า ต้องดูไป เหมือนเสมือนว่าเราได้มาดูเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยแอร์เย็นนะแอร์เย็นยังไม่สตาร์ทเครื่องนะแอร์เย็นนะ
แล้ว อ้าว
อืม
ที่หลังเราต้อง
หนึ่งเลยประหยัดค่าแอร์เนี่ยคอนโซลทุกอย่างมันมิ้นมันจะสมัยใหม่หน่อยนะ
อืม อืม
มีบอก Eco มี อี ซี นะฮะ พัดลมทุกอย่างใช้ได้เฮ้ยรถคันนี้สวยอะนะ
เอาแล้ว
ภายในสวยเลยทีเดียวนะครับ
รู้สึกโชคดีแทน เอฟ ซี นะ
นะ
ไม่ ไม่ต้อง
ไฟโชว์
ไม่ไม่ต้องไปเสาะหารถเองเลยนะ
ไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้ได้เกน้ำมุงน้ำมันดีหมดครับผมคันนี้ใช้ได้หมดเลย
นี่ เจ้าของรถเป็นผู้หญิงอะ ก็จะดูแลดีหน่อยแหละ
นะโอ้โห
อื ม
ไม่ไปสองแสนกว่าอ่ะก็ตามอายุนะครับก็รถหลายปี
ก็ถือว่าน้อยนะ รถหลายปีแล้วอะเอาจริง
อ่ะมาดูนะเปิดฝากระโปรงลุ้นๆหน่อยนะฮะลุ้นๆหน่อย
อื
อุ้ย
ม
ใช้ได้ถือว่าเดิม
นี่ข้อดีของการถ่ายทำของเราคืออะไรรู้ปะเรียวจริงเพราะอะไรรู้ปะไม่ต้องเมค
อืม นะจอด
ใบไม้ยังอยู่เลย
ใบไม้ยังอยู่
<laughs> เจอ
อันอันนี้ไม่ต้องตกใจน้ำมันซึมอะไรนะฮะซึมฝาน้ำมันเครื่องนะฝาน้ำมันเครื่องลูกยางมันสึกนะครับนะ
อ่ะ อืม อืม
ก็ไม่มีผลอะไร
อืม
นะครับ
เนี่ยเห็นไหม
ก็ดู
ถ่ายเรียวๆ ไม่มีการเมคเลย
เนี่ยฮะยางหุ้มพงหุ้มเพลายังยังดีอยู่เลยนะครับ
อ่ะ โอ้นี่นี่นี่ไอไอตัวเนี้ย สัญลักษณ์อะไรนะ
สัญลักษณ์ปลอดภัยไงบริษัทบางชันเนเนเลชั่นแนลอ่ะ
เออยังอยู่ยัง อ่ะ ภาษาไทยไม่แข็งแรงอย่าไปอ่านอายเขาเออ
นะ ก็ถือว่าเนี่ยฮะของทุกอย่างยังเป็นเดิมอยู่เลยนะฮะการวางทุกอย่างคือรถคันนี้คือสภาพดีมากนะอันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องฟังนะครับผมคือดูภายนอกจากทรงคือสายพวกเนี้ยคือมันยังอยู่ของเดิมของโรงงานไงเข้าใจไหม
อืม อืม
เนี่ยฮะ สายแวกคงแวกข้ามยังอยู่ครบหมดทุกอย่างจานบิน
คือไม่มีเดิมกว่านี้แล้ว อันเนี้ยเดิมเดิม
อ่ะอันนี้เดิมเดิมจริง
อืม
นะครับคือยังก็ผ่านการใช้งานมาแหละมันอาจจะไม่ใหม่เพราะเขาไม่กล้าไปล้างเครื่องนะถ้าใครล้างเครื่องเป็นเนี่ยโหคือว่ารถคันนี้สภาพดีมากนะ
อืม
นะสภาพดีมากเลย
ดูดูตรงนี้ได้มีการโก่งอะไรไหม
ไม่มีไม่มีเลย
อืม
นะเนี่ยฮะทุกอย่างวางคือรถคันนี้คือสภาพออกจากโรงงานมายังไงก็อย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะเก่าตามอายุการใช้งานแค่แค่นั้นเองคือบางคันเนี่ยมันจะสายยุ่งเหยิงไปหมดเลยตรงนี้นะ
เออ อ่า
อ่าแต่อันเนี้ยมันคือสภาพโรงงานเลย
โอ
นะครับ
้
เครื่องคาบูครับผมระบบเป็นทองขาวนะตัวนี้ทองขาว
อืม
อ่าใครที่ซื้อไปก็อยากทันสมัยหน่อยก็เป็น ซี ดี ไอ แต่ว่ามันใช้งานได้อยู่ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน
เออ
อืม
พี่เขาก็ขับทุกวันนะ แต่เขาขับน้อยเนื่องด้วยว่าเขาทำงานไง
ใช่ แบต แบตปีไหนเดี๋ยวดูให้แบตไม่ได้ตอกไว้อ่าแบตไม่มีไม่เป็นไร
<laughs> ฝุ่นฝุ่นไง
แต่แต่ก็ใช้ได้อะ
อ่า
อ่ะระบบนงระบบน้ำนะผู้หญิงใช้งานเนาะอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องพวกนี้
อืม
นะเดี๋ยวผมดูให้
อืม
<laughs> มาเดี๋ยวลองฟังเสียง
ลุ้นลุ้นลุ้น แดดก็ร้อนด้วยนะคะวันนี้ โอ้ ทีเดียว ทีเดียวผ่าน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชึ้งเดียวเลย
ชึ้งเดียวเลยค่ะ
เครื่องเงียบมากครับผมเดินเรียบเดินนิ่งมากนะฮะเนี่ยเครื่องสภาพนี้ถ้าเป็นคาบูนะฮะเนี่ยทุกอย่างนิ่งเลยโอ้ถือว่าสุดยอดนะเนี่ย โอ้โห
โอ้
นะ
ไม่มีไม่มีแก๊ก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 
ไม่ไม่ <laughs> ไม่มีเสียง
ไม่มี
เงียบปกติแล้วมามาตามเท้าด้วยนะ
เนี่ย
โอ้โห
เอ้ยดูดู
รถดีรถดี
ดูดู
นะฮะรถดีคานอเลยอย่างเงี้ย
ดูดูดูเลย ดูเลย เนี่ยเหมือนเหมือนคุณได้มาดูเองนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
โอเค ถือว่ารถดีคันนี้
เออ
นะความร้อนความร้อนก็เรายังไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าต้องถามเจ้าของ
อ่า
นะครับ โอ้โห สุดยอด
ยอด
<laughs> นะ
สุดยอด
ครับผมรถรถคันนี้พี่ทำอะไรมาบ้างครับผม
เปลี่ยนมียาง
เริ่มแรก มียาง
มียาง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางสองสองคู่หน้า
ครับ
แล้วก็สับไปใส่ข้างหลัง
อ๋อ
สับอันหน้าไปใส่ข้างหลัง
ครับคือสับหน้ายาง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคู่หน้านี่ใหม่
อืมคุณคุณหน้ายางใหม่เลย
คู่หน้าเนี่ยใหม่ ใหญ่ใหม่เลยใส่เมื่อปีที่แล้ว
อ่าใช่ครับผมยางใหม่เลย ตัวนี้คือรถคันนี้คือ
ใส่เมื่อปีที่แล้ว
ถ้าว่าใช้งานเนี่ยคือไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
ไม่มีปัญหา
แอร์เย็นเนาะพี่
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เออ
แอร์เย็นเจี๊ยบ
<laughs> รับประกัน
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เย็นจนหนาวอ่ะ
เออเย็นจนหนาวอ่า
confirm อ่า แต่เครื่องอ่ะผมดูคร่าวๆแล้วเครื่องดีมากนะพี่ เครื่องดีเลยคันนี้
ก็มีคนไปดูไว้ให้ก็บอกว่าดีอ่ะ
คือ ครับแต่
แล้วรถที่ได้มานี่ผู้หญิงเขาใช้
ครับ
รถเอามาจากลำพูนค่ะ
อ๋อ
รถเอามาจาก
อ๋อ
อ๋อ
ลำพูน แล้วพี่เขาเอามาขายต่ออีกทีนึง
ครับครับ
คนกำแพงเรานี่แหละ
อ๋
อ่าอ่า
อ่าเขาเอามา
ครับ
อ
ขาย ทีนี้เราเราอะสนใจรถรุ่นนี้อยู่แล้ว คือสนใจมานาน
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
ครับครับ
แต่ทีเนี้ยทีนี้ถ้าเราจะดูรถ ซึ่งเราเป็นผู้หญิงเราดูไม่เป็น
ครับผม
ทีนี้เราก็เลยให้พี่ชายกับน้องชายไปดูให้ซึ่งมันอยู่กำแพงใกล้ๆแค่นี้เราไปได้งี้ไง
ครับ อ่าอ่าครับ
อ๋อ
อ่า ทีนี้พอไปดูปุ๊บ เราก็ถามพี่เขาว่ารถใช้งานไหม เขาบอกเขาใช้ทุกวัน
อ
แต่นี้เราก็ถามว่าอ้าวแล้วพี่รถคันนี้พี่ได้มาจากไหน
ืม
เขาบอกได้มาจากลำพูน ตอนที่เอามาก็ทะเบียนยังเป็นลำพูนอยู่นะ
ครับครับ
ทีนี้เอามาเอามาแล้วลองไปลองขับ เขาให้ลองขับ เจ้าของให้ลองขับ ก็ขับดูในหมู่บ้านเขานั่นแหละ
ครับ อ่า
ขับดูเสร็จแล้วเราก็ตกลงราคา เขาก็บอกว่าถ้าขาย เราก็จะเอาไปเลย เราก็โอนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำทะเบียนใหม่
อืม ครับก็เดิมทีรถทางเหนือไม่ต้องสืบนะฮะเป็น
อ่ะ
ใช่
รถที่คือสภาพเขาดีรถเขาไม่ไม่ไม่ผุอะไร
แล้วรถผู้หญิงใช้ด้วยไง
อ่าแล้วแล้ว
ครับ
อืม
รถทางเหนือส่วนใหญ่คือไม่ผุแล้วก็ใช้งานน้อยด้วย
อืม
อือ
พี่
ใช่
จากการที่ไปรีวิวมานะ
นะ
อือ
อ่า
ทุกคนก็ดูกันหมดแล้วนะครับผมแล้วเรื่องราคาล่ะครับพี่
อ่า
ราคา
เปิด
ตั้งไว้หกหมื่น
ตั้งไว้หกหมื่น
อ่าต่อรองได้ไหมคะ
อ่า ต่อรองได้นิดหน่อย
อ่า
อ่า <laughs> ตามนี้
ค่ะเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรพี่ไว้ในคลิปนะคะแล้วใครสนใจหลังจากดูคลิปก็ติดต่อทางเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ
นะฮะ ครับผม
อ่าส่วนพิกัดล่ะคะพี่
พิกัดก็ถ้าเกิดที่นี่ก็จะเป็น ปากทางเข้าหมู่บ้านศรีเจริญ
อ่า
ครับ
ถ้าที่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านกิโลสอง
ทาง อ๋
อ่า บ้านผู้
อ๋อ
อ
ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อทางไลน์แชร์ที่อยู่ให้กันแล้วกันเนาะครับนะครับจะง่ายกว่า
อ่าได้ได้ทางสอบถามพี่เขาได้เลย
อ่า พี่ถ้าผมจะขอลองขับได้ไหมครับพี่ได้เนาะพี่นั่งไปกับผมก็ได้
อ่า อ่าไป
อ่า ว่างไหมเนี่ยพี่ติดลูกค้าอยู่ไหม
ว่างแล้วว่างแล้วขับเลย ขับ
อ่า
ครับ
เองเลย
เดี๋ยวนั่งเบาะไปแล้วกัน
อ่าให้นั่งขับเองเลย
ได้
ครับ มาเรารีวิวให้เห็นกันเลยว่าการใช้งาน
อ่า
เดี๋ยว
เป็นยังไงนะครับ ใครได้ไปราคาหกหมื่นเนี่ยผมว่าคุ้มนะฮะเพราะรถไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่
นะ อ่า
ถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มอ่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวนะ
ครับ
อ่าเครื่องเสียงคือมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเองมันไม่ใช่ว่าเสียจุดไหนเนาะ นี่
เอาเลยดูนะว่าแอร์จะเย็นไหมเนาะ
อ่า
ครับผม นี่นะ
อ่า โอ้โหนี่
เนี่ยแค่เปิดมาก็เย็นแล้วนะ
มามาเข้าหน้าคนเบาะหลังเลย
อ่าฮะ
ครับ
อ่าเด็ก
อ่า ปรับเอาเลยนะคะแอร์
อ่า เบรกมงเบรกมือใช้ได้หมด
นี่
จะได้หมดเบรกเบรกมือนี่ไปทำมาแล้ว
แต่ถ้าเครื่อง อ๋อ เครื่องเสียงถ้าเราไปต่อก็อันนี้ก็
อื ม
ใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติเนาะ
ตอนแรกมันใช้ได้ทีนี้เอ่อมันเพิ่งเป็นได้สักสองอาทิตย์นี้ได้แหละ
อ๋อแสดง
ตอนแรก
อืม
ว่า
ก็คือใช้อยู่
ต้องมีสายไหนสายหนึ่งหลุด
ใช่พอดีพี่เขาทำงานก็ไม่ได้ว่างไปเช็คไง
โอ้โห นะ
ลูกชายไม่ทำให้ ลูกชายเป็นช่างแต่ช่างเถอะน่ะไม่ว่าง
อ๋อ ช่างเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ
เออรถรถแม่ไม่ต้องรีบร้อนไง
จ้าใช่
เฮ้ยขับง่ายอ่ะคันนี้ขับง่าย
อ่า
เป็นเป็นเครื่องเป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่มันขับง่ายนะ ปล่อยคลัตช์คลัตช์ก็นิ่มนะ
ไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาต
คาร์ดคาร์ดเอาไปทำมานิดหน่อย ตอนมามันสายมันแข็ง
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ย
นี่เลย
เหยียบไปเลยพวงมาลัยนิ่ง
โอ้โหเห็นไหมดูเจ้าของการันตีมากเหยียบไปเลยเต็มที่เอออ้าวดีเลย
โอ้เป็นรถที่ขับ smooth มากครับผม ดูเอาแล้วกันนะฮะ ดูเอาแล้วกัน
เออ
เนี่ยฮะ
พี่เขาใจดีนะให้มา
แหม่
ให้มารีวิวแล้วให้มาทดลองขับนี่ด้วยนี่
แล้วนิ่งมากเลยพวงมาลัยดูผมปล่อยมือนะฮะ
อ่า
ปล่อยมือได้เลยพวงมาลัย
อ่ะ
โอ้โห
อ่า ศูนย์ดีมากเลยครับพี่
รถคันนี้คือมีตังค์ซื้อกับมีตังค์เติมน้ำมันพอเลย
เบรกเบรกก็ดีนะเนี่ย เบรกดีเลยเนี่ย
ใช่ เบรกหัวทิ่มอ่ะเบรกอ่ะ
อ่ะเนี่ยเบรกหัวเทียมจริงๆ <laughs> เออสุดยอดว่ะพี่
นี่นี่ นี่เลย โอ้โหรถบ้าน
รถคันนี้
รถบ้านของแท้อ่ะอ่า
เออ
นี่
ฟังเสียงนะ
นี่ โอ้โห นี่นี่ นี่เลย
โอ้โห
โอ้โหใครดู
เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องครับผม
ใครดูรีบมาติดต่อไวๆเลยนะ
เหยียบเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยพวงมาลัยยังนิ่งกิ๊กเลยนะ
ใช่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเบรกเอาอยู่
นี่นี่
รถเครื่องแรง เกียร์โคตรดี
อ่า
อ่ะผมก็รีวิวตามความเป็นจริงนะ
อ่า
อ่า เพราะว่าผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในคลิปอยู่แล้วนะครับ
อ่าใช่
อ่าแค่มา
ราคา
เอารถดีๆมาให้ทุกคนได้ได้ดูกัน
ราคาตกลง อ่าตกลงยังไงก็ตกลงทางเจ้าของเลย
ใช่
พอดีขับผ่านมาแล้วโอ๊ยเห็นสวยไงเดี๋ยวไปขอพี่เขารีวิวก่อน
เออ
<laughs> แน่ดูแต่ดังดีอ่า
<laughs> นะแต่ใช้ได้นะพวงมาลัยทุกอย่าง
ไฟติดครบ
ครับแอร์เย็นไม่ไม่ต้องเก็บจริงๆรถคันนี้ครบจริงๆ
ได้
หกหมื่นนี่รีบเลยครับผมให้ไวเลย
อ่า มีตังค์
ถ้าผม ถ้าผมบอกให้ไวคือไวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่
มีแต่คนมาถามซื้อไง
อ่านี่นี่
<laughs> เออ โอ้โหคันนี้ดีอะ
ขึ้นวิ่งก็ได้ค่ะขึ้นวิ่งหน่อย
เอาพี่หน่อยเนาะ
นี่
นะมีที่วางแก้วด้วยนะ
จ้ะ
<laughs> ตรงนี้นะพี่
จ้ะ
พร้อมพร้อมเห็นเป็นรถผู้หญิงอย่างเงี้ยซิ่งนะเอาจริงๆ
เออแรง
เจ้าของยังซิ่งเลย
<laughs>
อ่าเปิดให้ด้วย
นะ
อ่า
โอ้โหนะ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
ยอด
เครื่องยังแบบ นิ่งกิ๊กเลย มี อ๋อนึกว่าผมว่าติดพัดลมข้างหน้าหม้อน้ำนะแต่อันนี้มันก็เย็นแล้ว
อืม
อ่า
โอ้โหเย็นจริงนะคันเนี้ย
อ่าเย็นจริงแต่
นี่ไปเทสกันแดดร้อนๆเลยนะ
อืมอืม
นะฮะเดี๋ยวเปิดฟังเสียงเครื่องดู
อะไรมันมีไฟนะคะแต่ว่าซื้อมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ
ไฟเนี่ย
ครับ
ซื้อมาให้แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
เนี่ยเครื่องขับมาเมื่อกี้ผมเหยียบเต็มที่ของผมเลยนะ ก็ยังนิ่ง นิ่งเลยนะครับ
พี่เขาบอกปกติเขาก็ซิ่งอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับแค่ฝาน้ำมันเครื่อง
อ่า
ไม่ได้ทำความสะอาดมัน
ไอ้ยาง
อ่า
ยางมันสึกครับแค่นั้นเองแค่เปลี่ยนน้ำมันก็จะไม่ซึมออกมาแล้ว
อ่า
นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่อง
น่าจะ
โอเคครับผม หมดหมดรีวิวอันนี้ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับให้คลิปมันประกอบกัน
อ่า
นะ อ่า
ทะเบียนพร้อมโอนใช่ไหมครับพี่
ครับพี่
ถ้าคนสนใจ
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมเรียบร้อย
พร้อมโอนนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะฮะเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจหารถดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันได้ซื้อได้หากันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้
อ่า อ่า
ก็ขอขอบคุณคุณพี่ชื่ออะไรนะครับพี่
พี่ชื่อชื่ออัจจิมาค่ะ
พี่อติมานะฮะ
ชื่อเล่นชื่อต่ายนะคะ
พี่พี่ต่ายครับผมขอบขอบคุณพี่มากครับพี่
อ่าพี่ต่าย อ่าเดี๋ยวเราลงช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปนะคะ
นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ